Love me, touch me, kiss me สักทีผมอยากรู้ก็อยากจะ kiss you baby Love me, touch me, kiss me.
โอเค สวัสดีนะครับผม วันนี้อยู่กับรายการ พบกับรายการ Beginner Man กับผมแมนนะครับผม อ่า วันนี้ อ่ะบางคนถามว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนช่อง ผมก็ไม่รู้อะเพราะไอ้ fish man ทำเหี้ยไม่ได้เลยนะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น อ่า Beginner Man นะครับผม ชื่อเหี้ยแม่งปล่อยแม่ง กูจะเปลี่ยนชื่อยังไงวะเนี่ย โอเค ตั้งชื่อใหม่เลยครับผม เป็นอะไรดี Beginner Man นะ โอเค อ่ะ Beginner Man แล้วกัน โอเค Beginner Man ก็จะเริ่มด้านใหม่เลย อ่ะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น PlantsVsZombies <laughs> อ่า ก็จะเป็นเกมแนวสมัยก่อนนะครับผมอู้เสียงโคตรน่ากลัวนะครับ ก็อันนี้ก็จะมาเล่นตั้งแต่ mission one เลยกันให้ดู ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ อ่า PlantsVsZombies ไปเซสัตว์ นี่คือเสียงตำรวจหรือเสียงเหี้ยนะอ่ะตอนแรกมันจะให้เราฝึกครับผม ฝึก ฝึกนะฮะ ก็ฝึกก็แม่งก็จะปูยากอย่างเงี้ย อ่ะคือกูก็เคยเล่นแล้วนะไอ้เหี้ยมันจะให้กูมาฝึกนะครับ อืมก็ฝึกให้ดูไปก่อน เอ๊ะเอ๊ะนี่ก็คือแสงพระอาทิตย์นะมั้ง เออ เก็บไว้เหมือนแต้มฮะ แต้มแรกๆซื้อ เออ เหมือนไพ่ยูกิอย่างเงี้ย ซื้อไอ้เหี้ยเนี่ยไพ่เนี่ย ได้อะแต้มหนึ่งจะได้ประมาณอะไรยี่สิบห้าครับ อ่าด่านแรกๆก็จะง่ายๆไปก่อน ซอมบี้ ซอมบี้นะฮะ หัวหลุด <laughs> หัวแม่งหลุด มันจะหลุดก่อนนะฮะ เฮ้ยแขนห่อแขนแม่งหลุด โอเค ก็รอแม่งเมื่อไหร่จะเกิดได้สักอืมโอเค ก็วางไว้อย่างงี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะได้ เดี๋ยวก่อนอื่น ขอปรับเสียงก่อนแป๊บนึงครับ อืม โอเค ปรับเสียง ปรับเสียง music โอเค ไม่ต้องดีกว่า เสียง sound โอเค เสียง sound วันนี้แล้วกันนะ back to game โอเค อุ้ย ไอ้อย่างงี้ก็คือมันจะมีมากันเต็มนะฮะ อ่ะไม่ต้องห่วงเรามีเจ้าดอกอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรดอกหาอะไรวะเอ่อ ดอกหาอะไรปะแม่ง อ่า จบด่านแรกแล้วนะครับ ก็จะได้ดอก sunflower มานะครับผม ก็ไอ้ดอก sunflower นี่ก็จะช่วยออก sun อะสอกออกพระอาทิตย์นะครับผม ก็จบการ เอ้ย ก็สวัสดีครับ ก็แค่นี้แหละครับ